เอาละครับกลับมาแล้วกลับมาต่อกันเลยจากเมื่อวานนี้ใน1ปีที่แล้ว เฮ้ย ก็นั่นแหละนะผ่านมา1ปีแล้วเรื่องราวเป็นยังไงก็จำไม่ค่อยได้นะก็ต้องลำบากกูอีกต้องมาหาข้อมูลต้องเล่นยังไงปุ่มก็จำไม่ได้วิธีเล่นก็จำไม่ได้พระเอกชื่ออะไรก็จำไม่ได้เป้าหมายคืออะไรก็จำไม่ได้อีกก็จำได้แค่ต้องไปทะเลหมอกเซนเคียวไปหาน้ำตามังกรกับดอกซากุระที่เรามีอยู่แล้วมันก็เหี่ยวเฉาหมดแล้วก็วุ่นวายให้ผมซาวดะยอดนักดองอะนะต้องไปหานู่นนี่นั่นแอบฟังคนนู้นคนนี้ฟังเขาเล่าเรื่องสปุ๊กสปิสปั๊บอะไรกันมากมายเยอะแยะไปหมดเลยสรุปได้ว่าต้องกลับไปในความทรงจำอะไรสักอย่างอะไรเอาเป็นว่าลองไปดูเดี๋ยวก็รู้เองละกัน คฤหาสน์ฮิราตะริมฝั่งแม่น้ำริวเซนเฮ้ยอะไรฉากคุ้นๆมาถึงก็เอาเลยเหรอเอาละครับคุณมาอยู่กับผมซาวดะยอดนักดองกับเกม Sekiro Shadow ดองเอาไว้ดองไว้1ปีแล้วใน part นี้ part ที่12เรามาเตรียมต่อกับเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า โอ้โห มาถึงปุ่มก็จำไม่ได้ แล้วเล่นยังไงก็ไม่รู้
ほう、
โห
話が違うではない。
เริ่มมาก็เอาเลยเหรอเฮ้ยเจอแม่ทัพนินจา
お主、何故生きておる。まあいい。
ไม่เท่าไหร่หรอก
始末すれば、辻褄も合うというものよ。
ฟันยังไงวะ โอเค โอเคโอเค มันกดหลบปุ่มไหน ดูแล้วมันน่าจะเก่งเอาเรื่องอยู่ไอหมอนี่หน่วยเงาโดดเดี่ยว เหมือนไปได้ ใครอยู่ก็อยู่กูไกลปูแล้วกัน เรากลับไม่ได้ขึ้นหาที่ละตะเอ้ยแถวนี้มัน ฮึบ ลงได้ครับแอบ ไม่น่าแอบได้ละ โอ้โห โอ้โหโอ้โห สาบะ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเริ่มมาก็เนื้อเรื่องจริงจังเลยอะ เฮ้ยดูดไอเทมก่อน นี่ไงเทวรูปมัน นั่ง พำนักก่อนเลย โอ้โห monster แถวนี้มันดุดันดุเดือดจริงๆอ่ะต้องใช้การลอบเร้น stealth เข้าไป ปาดคอทีละคน เฮ้ยพี่หนุ่มอ้วนคนนี้ฝีมือดูไม่ธรรมดานะแกเนี่ย ไม่ได้หรอกนะ หน่วยทาโร่หรือเปล่าพวกนี้จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วตรงนี้มันขึ้นได้ผมจำได้เมื่อสมัยก่อน เมื่อนานมาแล้วเคยเล่นมันขึ้นได้ เฮ้ย มันมีพวกหน่วยนินจาของแคว้นข้าศึก อยู่ทั่วไปหมดเลยแถวนี้ นี่เรากลับมาในอดีตเพื่อมาหาความจริงบางอย่างหรือเปล่า เป็นไปได้ ไม่ต้องต่อสู้ speedrun เราก็แค่เล่นเหมือน Elden Ring ก็ได้ไงวิ่งไปหา จุดพัก แอบฟัง คฤหาสน์ฮิราตะถล่มง่ายผิดคาดเลยแฮะ โอ้ยครับ เฮ้ย โอ้โหมีหมอก มันมีหมอก เท่ากับว่าที่นี่ กูมาอยู่กลางดง ชิเงะชิเงะ โอ้โหต้องสู้บทนี้เลยเหรอ ไม่ไหวหรอกนะให้ตายสิตัวฉัน ปุ๊บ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 หาที่หลบก่อนวับชุบแวบหลบเข้าให้หนึ่งที แอบก่อน นินจาน่ะ ต้องแฝงกายในเงามืดและตั้งสติก่อนว่าจะเอายังไงดีหรือว่าเราอาจต้องลากมาฆ่าทีละตัวหรือเปล่าแบบเข้าไปสเกลก่อนคนแรกก็เริ่มจากแกก่อนเลยละกันมาเดี่ยวๆแบบนี้ คงลนหาที่ตายสินะ เจอประทัดเข้าไปหน่อยเป็นไง ดูให้ท่วนทีน้อยก่อนทำอะไรน่ะ อ๋อไม่เห็นโดนเลย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้นี่มันใช้มืออสรพิษ มืออสรพิษ เป็นไงเป็นไง เราโกงปาประทัด ปาเสร็จต้องฟัน อะไรอะไรฟันอะไรฟันลมไม่โดน ไม่โดนหรอกฟันลมอ่ะ ฟันลมอะไรฮะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยอย่ามาจวดลมมั่วซั่ว อ่อนอ่อนอ่อนมาก อ่อนมากดูให้ท่วนทีหน่อย ได้แค่นี้เหรอนินจาหน่วยลับของแคว้นอื่นนะฮะ ไม่ได้เรื่องเลยวะฟึบสไลด์หลบสไลด์หลบแอบในเงามืด ไอหมอนี่ยังโดนทั้งหนึ่งจ้วกครับผมว่า มันต้องมีมันต้องมีสักหนึ่งทีต้องมีแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกน้องมันเห็นวะ เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน เอาคนบนก่อนนินจาหายไปหนึ่งครับเอาไอหมอนี่ก่อน เสร็จแล้วค่อยล่อลูกพี่มันต่อ เขาเรียกว่าเป็นการเติมเลือดเติมเลือด เสียบไปหนึ่งคน ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว โดนไปหนึ่งกระซวกยังไม่รู้ตัวมาข้างหลังแล้ว ปาดไปหนึ่งทีเป็นไงเป็นไง ร้องจาก โอเค 1-1 ละงานนี้ปาดประทัดไป อะไร อะไร มั่วแล้ว มันทำอะไรวะอ๋อควันพิษโอ้ มันก็แค่พ่นพิษครับมันจะไปทำท่าปาดหนึ่งทีโอเค โอ้โห ฟันเป็นข้อล่อเป็นแข้ง อะไร อะไร โอ้ยมันปาดว่ะนึกว่าจะจับ เข้าใจผิด มันจะพ่นพิษใช่ไหม มันดาบอาบดาบพิษ โอเคต้องโดดหลบต้องโดดหลบ เออ เออ โอเคโดนทุกดอกโดนทุกดอกขอบอกเลย เออ เออเออเป็นไงเป็นไง ยัง เพิ่มเกรดเพิ่มเกรด มันนึกถึงซี่ฝูไว้ นึกถึงซี่ฝูไว้ซี่ฝูไว้ ซี่ฝูไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซี่ฝู ซี่ฝู นี่ มันต้องกด deflect ก็งั้นนะนะ พอดีว่ายาเยอะว่ะ เข้าไปต่อดีกว่าครับ อยู่ไม่หมดอุ๊ยนักรบพระเก่งตัวนี้เก่งผมจำได้เก่ง ค่อยๆลอบเลนมาก่อน ปาดคอนักรบพระก่อนเลยได้ข่าวว่าเก่งพวกนี้ นี่มันกลับมาจุดที่เราเคยเจอกับป้าโอทาโร่โอโจ้นี่ใช่ไหม ไปได้ด้วย มีไอเทมหรือเปล่ามาได้เนี่ย เฮ้ยต้องมีไอเทมแน่ๆเอามันถูกเก็บไปแล้วนี่ อันนี้คือเรากลับมาในความทรงจำอีกความทรงจำหนึ่งใช่ไหมที่มันอาจจะคล้ายกับของเดิมที่เคยมาในอดีต แล้วในอดีตมันเกิดเรื่องราวที่ว่าเราเคยถูกแทงหรือเปล่า ถ้าเกิดจำไม่ผิด อุ้ยซนตรงนี้มีไอเทมด้วยซนก่อนเลย เอียดเก็บของเสร็จกลับมานี่ต่อโอ้โจรเยอะโจรเยอะแถวนี้เข้าได้ไหมเหมือนเข้าไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าด้านหลังเข้าได้ สไลด์ เก็บเงาเก็บเงาซุกซ่อนเงาไว้ก่อนแอบดู มีนักรบพระอยู่ข้างใน ปาดคอเด็กไปหนึ่งคน ย่องมาย่องมาย่องมาแล้ว ปาดคอเด็กอีกหนึ่งคน ไม่เห็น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 บอกเลยไม่เห็น เนียนมากอันนี้เนียนมาก อันนี้เนียนมาก โอ้โห มันทิ่มไกลกว่าไงมันทิ่มไกลกว่าไง ฉันก็ไกลเหมือนกันเว้ย ตายซะ ก็งั้นน่ะอ๋อถือว่าเป็นการเก็บของเฉยๆยาลูกกร เรามาถึงเทวรูปมาแล้วนั่งพักก่อน เล่นไม่นานนะครับแต่บอกเลยว่าคอแห้งไวมาก อย่าบอกนะว่านี่ต้องไปเจอบอสแล้วอะ ชัวร์ๆครับห้องนี้เป็นห้องของป้าโอโจ้ แต่นี่ไม่ใช่โอโจ้นี่ฟุคุโร่มาเอง อย่าบอกนะว่าแก ต้องสู้กับแกอีกรอบนึงน่ะ
あの日
ลูกหมา
戦場で拾った飢えた狼がよもや
ข้าเก็บจากสนามรบในวันนั้น เติบใหญ่ถึงเพียงนี้แล้วอย่างนั้นเหรอ
ここまでになるとはな。
ชักดาบใส่กันเลยเหรอครับท่านพ่อ
父上。まこと惜しい。
ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน
だが
เพราะยังไงเสียข้าก็ต้องฆ่าเจ้า แล้ว อุ้ยมันปาดล่าง โอ้โห ให้ตั้งหลักก่อนได้ไหม ดูให้ถ้วนที อุ้ยมันเอาบาทามาฟาดหน้าเรา ปัญหาคืออะไรรู้ไหมจำปุ่มไม่ได้จ้า ไม่ใช่ โอ้โห ผมไม่ได้จะกินยาครับผมจำปุ่มไม่ได้ครับเดี๋ยวครับ ยังไงล่ะ แกเคยแพ้ฉันมาแล้ว มันต้องโดดหลบ ตอนที่แกยังหนุ่ม แกก็เคยแพ้ฉันมาแล้ว วันนี้แหละ ยังไงฟุคุโร่ โอ้มันใช้ดินปืนว่ะ โปรยคืนดิเอาเด
忍び菊が信じるものよ。
เร็วได้แค่นี้เหรอครับท่านพ่อ ยังไงยังไงฮะ
妙なこともあるものよ。
โอ้โห โอ้ อ่อน ครับ อ่อนมาก ไม่เห็นกันได้เลยวะ ไม่ ให้เรียนรู้กันก่อนได้ไหม มันเก่งกับคนเล่นไม่เป็นหรือเปล่า โอ้โห โอเค โอเคจะจำไว้ว่าล่มกันไม่ได้แล้วกัน แก่ตายไปซะอย่าสร้างภาระให้ลูกหลานไอเวน อะไร อุ้ย มันไม่แพ้หอก ไอเวนนี่มันไม่แพ้หอกลืมไปเลยเหมือนเคยโดนท่านี้เมื่อนานมาแล้ว เหมือนเคยโดนแต่นึกไม่ออก โดนดอกนี้จำได้เลย นั่นไงจำได้ไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่มึงปาดดาบเข้ามาในอกกูทั้งใจ นึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ยัง โอ้โห แทงกันเต็มอกซะได้นะ เล่นซะนึกถึง วันวานที่เคยสู้กันเลยว่ะ จะไปไหนฟุคุโร่ นี่ไม่ใช่เอลเดนริง เป็นเกมแห่งการฟันฟันอย่างเดียว จะไปไหน มันชอบถอยนักนะไอ้นินจาแก่เวนเนี่ย สเต็ปเดิมๆของแกก็คือฟัน แล้วก็ถอยไปปา คุโง่โง่ นั่นไงถอยอีกแล้ว มันชอบถอยใช่ไหม มันชอบถอยใช่ไหม วิชานินจาแทงทวน มันรู้หมดแล้ว แผนเดิมๆ อุ๊ย มา อุ้ย แน่บอกแล้วไงว่ามุกเดิมๆใช้ไม่ได้ผลหรอกฟุคุโร่เอ้ย เป็นไงโดนปาดขาเจ็บอะสิ อุ้ยทำไมมัน ติดอะไรไม่รู้มันโดนอะไรไม่รู้มันล็อกเป้าไม่ติด ตั้งหลัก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 แป๊บ กันไม่ได้ อะไรถีบยังไม่โดนเลยแก แกใช่ไหมที่แทงฉันในวันนั้น แกใช่ไหมที่แทงข้างหลังหลังจากฉันชนะป้าโอโจ้ได้แกใช่ไหม แกใช่ไหม คนเร็วๆอย่างแกมันต้องถูกปาดเนื้อ เฮ้ย ยากน้องพี่กันกลางอากาศได้ โดนต้อนจนมุมใช่ไหมเหมือนที่หลังคาปราสาทอาชินะ มันโดนต้อนชนมุมใช่ไหม อย่าหนีดิ อย่าหนี อย่าหนีไอ้แก บอกแล้วว่าอย่าหนี ทำท่าเดิมๆก็คือการหนี เล่นมุกเดิมๆห่วยแตกเป็นบ้าเลย อะไรไล่ลำเหมือนเด็กปัญญาอ่อน อุ๊ย เข้ามาถีบแล้วก็ถอยใช่ไหม สเต็ปเดิมๆว่ะ เด็กประถมก็ทำได้ถ้าแบบแก อ่อนเป็นบ้าเลย ตายไปซะไอ้โง่เอ้ย
狼よ。
โอคามิเจ้าเก่งถึงตรงนี้แล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ก็เก่งพอจะขยี้แกได้ละกัน มันหายตัว อุ้ยเดี๋ยว มันมีนกอะไรด้วย นกฮูกนกฮูกนกฮูก มันหายตัวพร้อมนกฮูก วิชานินจาแทงทวน แล้วมันยังไงอะ โอ้อะไรวะ เฮ้ย โอ้ มันปล่อยนกแล้วแทงทวน อย่าหนีละกันไอ้แก จะไม่ให้หายใจเลย บอกแล้วจะไม่ให้หายใจ นกฮูก อุ้ย ทีเดียวเกือบตาย วิชานินจาแทงทวน
忍び騎士は想像
ใช่เนี่ยแขนกลคนแปรธาตุที่ได้มาจากคุณลุง
なこともあるもの。
แล้วทำไมเลือดหายวะน่ะงง กดผิดปุ่มหรือเปล่าเอากูทำอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอตั้งหลักแป๊บ จำปุ่มไม่ได้ โอ้โหพาคีนกฟินิก พาคีนกฟินิก มันเสียระบบ มันจำปุ่มผิดไงมันจำเป็นเอลเดนริงไง มีสมาธิหน่อย มีสมาธิหน่อยตัวฉัน วิชานินจาแห่งทวน มันชอบหนีจังเลย ดูให้ท่วนทีหน่อยไอ้แก หายตัวไปอีกแล้ว เล่นแต่ประทัด แบบหมาขี้ขาด อุ๊ย โถ่เว้ย What?
อย่าให้ถึงทีฉันบ้างละกัน ภาคีนกฟินิกซ์ เข้ามา วิชานินจาแทงทวนอ่ะมันอ่อนไปแล้ว ยังช้าไป ก็บอกแล้วไงว่าท่าแบบนั้นมันช้าเกินไปแล้วเว้ย ไม่ติดเสาติดเสาติดเสาไม่ ภาคีนกฟีนิกซ์อย่างนั้นเหรอ อ่อนว่ะ ดาบต่อดาบเลือดต่อเลือดเนื้อต่อเนื้อมาวัดกันเลยฟุคุโร่ แกกับฉัน มีแค่แกกับฉันแล้วเว้ย เหลือแค่เราละ มันเหลือแค่เราแล้วฟุคุโร่ ตายไปซะ จงดับศูนย์ ลาก่อนนะ
せがれに破れる。
นี่ข้าแพ้แล้ว อย่างนั้นเหรอเนี่ย โทษทันที่แกแทงฉันในวันนั้น
心地よいものだ。
ถูกชำระแล้วในวันนี้ เป็นภาระลูกหลานจริงๆเลย ความทรงจำของสงครามพ่อบุญธรรม ดอกซากุระนิรันดร์ ดอกซากุระนิรันดร์ที่เบ่งบานในความทรงจำในอดีตทาเครุนำกลับมาในฐานะร่องรอยที่เหลือของทะเลหมอกเซนเคียวคือดอกไม้ที่จะเบ่งบานเมื่อได้อยู่ร่วมกันหากปรารถนาในการคืนความเป็นมนุษย์แล้วก็จงนำน้ำตามังกรและดอกซากุระนิรันดร์ไปให้องค์ชายแห่งสายเลือดมังกรดื่มเสียแต่ผมอยากดื่มน้ำเพราะเจ็บคอมากเลยก็อย่างที่ได้เห็นไปนะครับนี่เป็นทั้งหมดของซาวาดะยอดนักดองกับ Sekiro Shadow ดองเอาไว้ใน part ที่ 2 แค่นี้เจ็บคอมากเลยครับแต่ว่าเกมสนุกโคตรๆเลยนะแต่ว่ายังงมปุ่มอยู่โอ้โหตายหลายรอบเหนื่อยมากวันนี้ก็ขอกำลังใจหน่อยละกันนะครับอย่าลืมช่วยกันไลค์แชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าไปละเจอกัน บีเลบีเล